Mickey Mouse เดินเตร่เตร่ และเขาก็ได้เจอกับหนุ่มรูปงาม
มาแลบกันก่อนเพื่อน
Hello?
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Is anyone here?
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
มีทั้งหมด 7 ปุ่มนะครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ เป็นรวมพลคนโหดที่น้องๆชื่นชอบกันอีกแล้วนะฮะ พี่ได้ทำการรวมมาทั้งหมด 3 mod กันเช่นเคยนะครับสำหรับ mod แรกนี่อย่างที่เห็นกันในหน้าจอนี้นะฮะก็ Craziness Injection นะฮะ หรือการฉีดยาอย่างบ้าคลั่งนะฮะ เขาบอกว่า mod เนี้ยได้ออกมาเป็นตัว demo เท่านั้นนะ แต่ว่าเป็น demo ที่แบบเขาจัดเต็มจัดหนักจริงๆนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใน mod แรกกันนะครับ แล้วก็ mod ที่2เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกับ Pibby Oswald นะฮะ ซึ่ง Pibby Oswald เนี่ยเป็นหนึ่งใน mod ที่น้องๆขอมาในช่วงนี้เยอะมากๆนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูเป็นตัวโหดตัวที่2นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะเรียกว่าโหดหินอลังการมากๆเลยนะ7ปุ่มอะจัดแบบจัดเต็มเลยนะ แช็กกี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราเนี่ยครับ ซึ่งอันนี้มาในรูปแบบ Pibby Shaggy นะครับ เอ้ย mod นี้คลิปนี้จัดให้แบบเต็มเต็มโหดๆจัดๆมันๆไปเลยนะ เอ้าถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วลุยเหมือนเดิมนะฮะ มา เราจะเริ่มไปทีละ mod กันเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราไปที่ mod แรกกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับผม เอ้ยหน้าพื้นหลังก็ดูโอเคนะฮะ เราอยู่ใน week แรกของเขานะที่ชื่อว่า Old Timey Week เอ้ย วันเวลาเก่าๆ อะไรประมาณนี้ เข้าใจทำนะ มีทั้งหมด 3 เพลงนะฮะ demo แบบจัดเต็ม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Mickey Mouse เดินเตร่เตร่ และเขาก็ได้เจอกับหนุ่มรูปงาม
มาแลบกันก่อนเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> Boyfriend อย่างเท่ Boyfriend ถืออะไรอะเนี่ย มันคืออะไรครับ น้องๆดูออกหรือเปล่า เครื่องตรวจจับอะไรสักอย่างเหรอ แล้วแบบ Boyfriend มีชี้ที่เครื่องด้วยนะ แต่พี่ชอบที่เขาทำเอฟเฟกต์เป็นแบบเหมือน หนังยุคเก่าอะไรประมาณนี้นะ ใช้ได้ใช้ได้ ดูดิ หาง Mickey Mouse นี่อย่างยาวเลยนะ เย้ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเอาอ่ะ ทำโอเคนะแต่มันมิกกี้เมาส์มาหันไปหันมากันวะนะ boyfriend พี่ชอบที่เขาออกแบบอ่ะเดี๋ยวใส่ฉากตายให้ดูที่ท้าย mod นะฮะ เพลงที่2นาทีเดียวไหม เฮ้ย <laughs> มือ boyfriend ตลกอ่ะ นั่นคือไมค์เหรอเนี่ย รู้แล้วมันคือ boyfriend ถือไมค์เหรอแต่เป็นแบบเป็นไมค์ยุคเก่านะ เฮ้ยใช้ได้เนี่ยไม่แย่ ได้อยู่นะครับได้อยู่นะ ไม่ได้ยากเกินนะฮะเพลงที่2ชิวๆไป เห็นเขาบอกว่าตัวเต็มนี่แบบจัดเต็มอลังการมากเลยนะมี5เพลงอ่ะ แล้วก็แอนิเมชันน่าจะเยอะกว่านี้ ช่วงนี้ mod มิกกี้เมาส์มาเยอะมากเลยเนาะ ไม่ใช่ช่วงนี้เลยต้องบอกสักพักละ <laughs> เพลงที่2ผ่านไปเพลงที่3อ่ะ
3, 2, 1, go!
เฮ้ย ทำหน้าหลอนขึ้นนะฮะ เริ่มส่งรอยยิ้มบาดใจ โหรัวเกิน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย <laughs> มีหัวเราะด้วย เฮ้ยชอบชอบ เฮ้ย มาดีครับ เฮ้ยหัวเราะโคตรหลอน เฮ้ยหัวเราะหลอนมากจริงๆครับ <laughs> นี่อดขำไม่ได้วะ <laughs> โอ้ยเกือบหลุดเมื่อกี้มัวแต่ขำ มา <laughs> โอ้แจ็คโน้ตเยอะเกินเมื่อกี้ เฮ้ยโหจะได้นะเพลงสุดท้าย <laughs> น่าจะเอาบอยเฟนหัวเราะด้วยเนอะ <laughs> เออ เออ <laughs> เอ้ยอย่างชอบเลยเอาจริงๆนะ เอ้ยอยากเล่นตัวเต็มเลยพี่สัญญานะถ้าตัวเต็มตัวนี้ออกมาเมื่อไหร่จะรีบเล่นให้ทุกคนดูทันทีเลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันก่อนนะครับซึ่งอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆนะฮะมาเราไปดูฉากตายกันรวมมา เอื้อเอื้อไม่มีพลาดนะ ตายแบบคูลๆ พลาดแบบคูลๆพลาดแบบไม่เสียท่าทีท่าทาง <laughs> อันนี้นะไม่รู้ว่าจะเอาเป็นคอนเซปต์อย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับแต่ว่าฉากตายก็มีเรียบร้อยนะเป็นตัวสีแดงเฉยๆนะฮะแต่ว่าเอ้ยน่าสนใจนะไม่รู้ตัวเต็มจะเป็นยังไงนะฮะรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สำหรับ mod นี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ mod นี้นะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเขาบอกว่าอ้างอิงมาจากวิดีโอ Randy Hilson ปี 1929 นะครับเป็นวิดีโอที่แบบได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะของ Mickey Mouse ในเวอร์ชั่นเก่านะครับมีถึงล้านกว่าวิวเลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าน้องๆอยากไปดูว่าเขาเอามาจากวิดีโอไหนไปดูที่ใต้คลิปนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราไปดูใน mod ที่ 2 กันเลยนะครับไป เอาละครับอันนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน mod Pibby Oswald เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็น mod ที่น้องๆขอมาเยอะมากๆในช่วงนี้เลยนะครับมาเอ้ยเขาถือว่าทำเสียงเพลงประกอบได้แบบอารมณ์ Pibby มากๆเลยนะสมกับเป็น Pibby จริงๆแล้วก็อยู่ใน mod นี้ก็อย่าลืมนะฮะถ้าเกิดน้องๆชอบอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่าชอบ mod ไหนที่สุดใน3 mod นี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับที่ Story Mode ของ Pibby Oswald นะฮะเราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Oh oh someone got the rabbit Oh oh มีใครบางคนได้ตัวกระต่ายไปนะฮะ แล้วก็เพลงมีชื่อว่า Rabbit Glitch หรือกระต่ายแตกเป็นเสียงๆที่แบบโดนกลืนกลินอะไรประมาณนี้นะไปดูกันนะครับระดับ hard ไปไหนดูซิ
Hello?
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Is anyone here?
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
โอ้โห โดนกลืนกินอย่างนั้นเลยเหรอเอ้ยอันนี้ทำสวยจัง เอ้ยเราเริ่มร้องก่อนเหรอ โอ้ยเอ้ยเอ้ยมีลูกศรสีดำด้วยคืออะไรอ่ะ เลือดเราลดด้วยนะฮะเวลาเขาร้องนะ เอ้ย โหนี่ห้ามพลาดนะตัวต่อไปพลาดปุ๊บตายเลย ฉากตายให้ดูท้ายมอดนะฮะ โอ้โอ้ เฮ้ยโหใช้ได้เนี่ย เฮ้ยมียิงด้วยแล้วถ้าเราไม่กดกระสุนเนี่ย เดี๋ยวให้ดูที่ท้ายมดนะฮะ ฉากตายด้วย เอ้ยทำดีจัง โอ้มันแวบๆไปมานะฮะน้องๆระวังมึนหัวกันนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทำดี เอ้ยทำดีมากชอบ ตัวนี้น่ากลัวจังเลย แต่พี่หันไปดูบ่อยๆไม่ได้นะพี่ต้องกดลูกศรน้องๆดูเผื่อพี่ด้วย เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ my god จบด้วยการยิงปืนใส่แล้วก็จอดับไปเลยนะฮะ เฮ้ยเขาทำอารมณ์เกมได้ดีมากๆหลอนมากๆพี่ชอบมากนะสำหรับพิบบี้ในเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชันนะพี่ว่าพิบบี้อันนี้เขาทำได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็ที่น้องๆได้เห็นไปอันนี้มันเป็น Pibby Oswald ในเวอร์ชันล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมาเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับ สำหรับคนอื่นที่เคยดูมาก่อนหน้านี้อาจจะแบบเอ้ยมันไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้เขาได้ทำการดัดแปลงล่าสุดนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมเอ้าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับว่าเป็นยังไงนะมา
Hello?
<laughs>
Is anyone here? Oh!
เออ เออ ฮะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับมีหัวบอยเฟนอยู่ขวาล่าง นี่คือฉากตายเหรอ <laughs> เหมือนโดนหลบลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวลองไม่กดกระสุนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราไม่กดลูกศรกระสุนนี่เลือดลดเยอะมากนะก็จะเป็นเท่านั้นนะฮะฉากตายก็จะเหมือนเดิมนะโดนหลบลงไปข้างล่างนะครับ เอ้าสำหรับ mod Pibby Oswald ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอตัวหินโหดอลังการของจริงกันเลยนะครับไปดูกันเอาละครับอันนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน mod ที่โหดหินอลังการแล้วก็ที่หลายๆคนชื่นชอบกันแล้วนะฮะนั่นก็คือเจ้า Pibby Shaggy นั่นเองครับ เขาเอา intro แบบ vs Shaggy มาเลยนะเอ้าพร้อมแล้วลุยเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้เราเล่นเพลง Disassembler ในระดับ Hard นะฮะระดับ Hard ก็คือ Canon ปะไม่แน่ใจนะไปดูกัน มาแล้วนะ มีทั้งหมด7ปุ่มนะครับ โอ้โห เอ้ย มีเอียงจอด้วยว่ะ โอ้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  โอ้โหยากนะยากนะ พี่ไม่ได้ซ้อมมาก่อนด้วย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเกือบ มา เฮ้ย มาเลยแช็กกี้ โห <laughs> แช็กกี้รัวมา เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โยกมา เฮ้ยแต่เพลงมันดีนะเนี่ยเพลงนี้ เฮ้ย จังหวะเมื่อกี้เอาว่ะ เอ้ย มา พี่ว่าเพลงนี้เขามันมากนะ อารมณ์แบบเหมือนเอาซูกูบิดูมารีมิกใหม่ โหดๆกันไป7ปุ่มนะสำหรับเพลงสุดท้ายนะฮะ Pibby Shaggy ในเวอร์ชั่นของผู้พัฒนาที่มีชื่อว่ายูทาร็อกนะฮะอันนี้ก็เอามาเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะเหมือนแต่ก่อนพี่เคยเล่น Pibby Shaggy ไปแล้วใช่ไหมแต่มันเป็นตัวอื่นไงอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรวมพลคนโหดในคลิปนี้นะฮะรวมกันแบบมันๆกันไปเลยนะทั้งหมด3 mod นะฮะน้องๆเหมือนเดิมนะครับชอบ mod ไหนที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันมาพูดคุยกันได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะฮะคอมเมนต์ได้เต็มที่แต่ว่าอย่าลืมให้เกียรติผู้อ่านทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ